อาณาจักรเบลล่าราณีหลังสัมพันธ์ไฮโซลาวโผล่รูปคู่พระเอกที่เมืองนอกเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนางเอกสาวที่หลังจากโสดก็ฮอตมากๆงานเข้ารัวๆไม่หยุดเลยทีเดียวนั่นคือสาวเบลล่าราณีที่ล่าสุดสาวเบลล่าเหินฟ้าเที่ยวญี่ปุ่นทำแฟนๆฟินหนักมากเมื่อได้ถ่ายภาพกับพระเอกหนุ่มและคุณแม่งานจิ้นก็มาโดยเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างฟินเลยทีเดียวเมื่อนางเอกสาวเบลล่าราณีเหินฟ้าไปทริปสัมผัสอากาศหนาวที่ประเทศญี่ปุ่นแต่บอกเลยว่าทริปนี้เธอไม่ได้ไป and the gang เพื่อนแต่บินไปทำงานร่วมทริปกับพระเอกสุดหล่อไบรท์วชิรวิทย์แค่เห็นก็ฟินแล้วบอกเลยว่าแต่ละภาพนั้นน่ารักน่าเอ็นดูมากๆนอกจากนี้ยังได้เห็นภาพของเบลล่าถ่ายรูปคู่กับคุณแม่ของไบรท์อีกด้วยเรียกว่าภาพดังกล่าวแฟนคลับแอบฟินกันเพราะนานๆทีที่สองคนจะโคจรมาเจอกันและได้ร่วมทริปกันแบบนี้และยังมีภาพของเบลล่าเล่นหิมะกับไบรท์อีกด้วยน่ารักน่าจิ้นมากๆโดยก่อนหน้านี้เองสาวเบลล่านั้นก็ถูกจับตาสัมพันธ์ไฮโซลาวอย่างวินวิลเลียมที่ฝ่ายชายได้โพสต์รูปคู่กับนักแสดงสาวเบลล่าราณีลงอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งหลังจากที่โพสต์ลงไปนั้นแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความเห็นชมความน่ารักพร้อมส่งหัวใจให้ซึ่งเบื้องหลังขณะถ่ายรูปร่วมกันเหล่าบรรดาแฟนคลับรวมถึงชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสวยหล่อของทั้งคู่พร้อมเคมีที่ชวนจิ้นหนักเหมาะสมกันมากพี่ผู้ชายโหเฮงดีมากตาฮักทั้งสองคนเลยเชียร์เชียร์บุพเพสันนิวาสให้มาเจอกันครับเหมือนในหนังเลยน่ารักทั้งคู่ต้องติดตามข่าวชุดเบลล่าสวยมากอ้าวดูดีเหมาะสมเฉยเขาคือใครเป็นต้นซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ถูกจับตาโดยอย่างไรก็ดีเหมือนว่าทั้งคู่จะคบหากันในสถานะเพื่อนร่วมงานมากกว่าแต่ในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปส่วนสถานะหัวใจของเธอนั้นเธอบอกว่าตอนนี้ชินกับการเป็นสาวโสดและโอเคมากเหมือนกลายเป็นเรื่องรองไปแล้วเพราะทุกอย่างมันโอเคแล้วแต่บรรดาเพื่อนๆก็มีแนะนำหนุ่มๆให้แต่ยังไม่มีเวลาคงต้องรอไปก่อนซึ่งเบลล่าได้บอกเพื่อนไปว่าขนาดเรายังไม่ได้เจอกันเลยนับประสาอะไรกับใครตอนนี้ก็เลยรอก่อนแต่เพื่อนก็ไม่ได้เร่งรัดเราเพราะเห็นว่าเราดูโอเคด้วยมีความสุขด้วยก็ไม่อยากให้เราเครียดหรือกังวลกับเรื่องอื่นเรียกได้ว่าขยันทำงานแบบคนโสดสวยและรวยมากซึ่งต้องบอกเลยว่าค่าตัวสาวเบลล่าเองไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะบางงานค่าตัวพุ่งไปแปดหลักแล้วสำหรับเรทค่าตัวละครนั้นจะอยู่ที่ตอนละ แปดหมื่น บาทส่วนค่าโฆษณาเริ่มต้นที่ เก้า ล้านบาทต่อชิ้นและค่าตัวออกงานอีเวนต์ประมาณ สองแสน บาทต่อครั้งเลยทีเดียวซึ่งในปีนี้เบลล่าก็มีทั้งงานละครภาพยนตร์และพรีเซนเตอร์อีกไม่ต่ำกว่าสิบตัวเลยทีเดียว